คุณเคยเจอข่าวปลอมผ่านทางโซเชียลกันบ้างไหมคะ และมีวิธีการตรวจสอบว่าข่าวนั้นเป็นข่าวจริง หรือข่าวปลอมกันอย่างไรบ้าง เรามาดู 5 วิธีตรวจสอบข่าวปลอมกันค่ะ วิธีที่ 1 ตรวจสอบด้วยปุ่ม About this content บน Facebook หลายคนอาจจะยังไม่ทันสังเกตเวลาเห็นลิงก์ขึ้นมา ให้เรากดไปที่ปุ่ม About this content จะมี address ของเว็บไซต์นั้นๆ ถ้าเลื่อนลงไปก็จะเจอข่าวอื่นๆ ที่เว็บไซต์นั้นลงไว้ หากเว็บไซต์นั้นมีอายุการใช้งานนานหน่อย ซึ่งก็ถือได้ว่ามีความน่าเชื่อถือได้ วิธีที่ 2 นำ keyword หรือคำในข่าวที่ได้รับมาไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมใน Google แล้วก็ดูว่ามีแหล่งข่าวอื่นๆ ที่เขียนถึงข่าวนั้นๆ หรือเปล่า แล้วที่เขาเขียนตรงกับที่เรารับมา หรือรับแชร์มาหรือไม่ หากข้อมูลนั้นๆ เขียนไม่เหมือนกัน อาจสันนิษฐานได้ว่าข่าวนั้นเป็นข่าวปลอมค่ะ วิธีที่ 3 ตรวจสอบตัวชี้แหล่งในอินเทอร์เน็ตของแหล่งข่าวนั้นๆ ให้เราสังเกต URL ของเว็บไซต์ ก่อนจะตัดสินใจเชื่อข่าวนั้นๆ เพราะอาจจะมีการปลอม URL ให้มีความคล้ายกัน เพื่อให้เราหลงเชื่อ วิธีที่ 4 ตรวจสอบภาพข่าวด้วย image.google.com ให้เราลองนำภาพข่าวที่ได้รับมาตรวจสอบโดย เข้าไปที่ image.google.com กดไปที่กล้องถ่ายรูปแล้วก็อัปโหลด รูปภาพที่เราได้รับมา ภาพนั้นก็จะปรากฏบนเว็บไซต์ต่างๆ เมื่อผลการค้นหาออกมา เราก็สามารถเข้าไปดูได้เลยว่า รูปภาพนั้นมาจากเว็บไซต์ไหน ข้อมูลบอกไว้อย่างไร วันที่เท่าไหร่ และรายละเอียดเป็นอย่างไร และข้อที่ 5 ตรวจสอบข่าวจากศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ก็จะมี www.antifakenewscenter.com Line Official ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอม และ Twitter @ARNCThailand และสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอม เมื่อเราได้รับสารนั้นๆมาก่อนที่เราจะตัดสินใจเชื่อ เราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับสารนั้นๆกันให้ดีๆด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกด Subscribe ช่อง ITSBAC เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ